สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพามาชมเครื่องตัดหญ้ามากีต้านะตัวเล็ก จริงๆตัวนี้ ฉีดน้ำแรงไปหน่อยใช่ไหมคุณพี่
ครับ หาสติ๊กเกอร์ไม่เจอ น้ำมันเฉี่ยวไปโดนปุ๊บสติ๊กเกอร์หลุดเลย
นั่นนะครับ MEM 201นะครับ มากีต้า MEM 201 3กิโล8ขีดสำหรับใครที่ชื่นชอบนะ อันนี้คือโรบินแหละครับพี่ นี่ รหัสมัน MEM 201 ST มันไม่โฟกัสเนาะ นี่ MEM 201 ST นี่รหัสเขา ตัวนี้ก็คือโรบินนะครับ แล้วก็เดิมเป็นสีแดงมากีต้าคอร์ปอเรชั่นก็ไปซื้อมา เปลี่ยนสีเขียว นั่นเองใครจะซื้อชอบโรบินมากีต้าก็อันเดียวกันนะครับ คันเร่งเป็นแบบนี้นะครับ คันเร่งแว้นๆให้ สวิตช์กดดับอยู่นี่ โช้คออโต้ วิธีการใช้งานก็แค่กดแป๊กเข้าไปนะครับ กดให้มันดังแป๊กแค่นี้แหละ พอพี่กำคันเร่งเดี๋ยวมันจะดีดออกมาให้นะ เห็นไหม นะครับ น้ำหนัก3โล8ขีด3โล8ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านไหนที่แบบว่าโรบินตัวเล็กๆมีไหมมากีต้าตัวเล็กๆมีไหมนี่แหละครับ3โล8ขีดนะ อันนี้เดิมเป็นแฮนด์เดี่ยว แต่เราเติมเขาควายให้เป็นแฮนด์ใหม่ให้หมดนะครับ นี่นะครับ เดิมๆจากญี่ปุ่น เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนเนาะ นะครับ ปั๊มแยกน้ำมัน แล้วก็กดโช้คเข้าไปแค่นี้เองฮะไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ดึงกระตุกได้เลย เกาะแล้วก็กระตุกครับ ดับเครื่องดึงใหม่ เกาะแล้วก็ดึงได้เลย ไม่หนักนะครับ ดึงไม่หนัก ดึงไม่หนักนะ นี่ ลองเร่งดูอีกทีครับเร่งเบิ้ลดู ใครชอบตัวเล็กน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้ ได้เลยตัวนี้ได้เลย ของแถมมีใบมีดสายสะพาย แล้วก็กระปุกผสมน้ำมันนะครับ ส่วนนี้ค่อนข้างสภาพดีเครื่องแน่น เอาไป 3,000 พอนะครับ รวมส่ง 3,000 รวมส่งนะครับ ของแถมครบประกัน 100 วันดูแลให้ตลอดอายุการใช้งาน ช่วงหน้าฝนนี่ 38 นะรุ่นนี้ ตอนนี้เอา 3,000 บาทนะครับ แฮนด์ก็ใหม่หมดละ ตัวเล็กน้ำหนักเบา ลองดูใครที่ชอบ หัวอัดจระบีก็ อันนี้เดิมญี่ปุ่นนะฮะ มาเป็นแบบนี้ สวย โดยรวมสวย ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ อะไรไม่ต้องห่วง นะครับ สวัสดีครับ